สบายดีพี่น้องหมดสุขูสุคน มื้อนี้แม่จี้ก็สิมาครัวปลาเด้อพี่น้อง ปลาพ่อแอไปเอา มากับหลาน ปลาถือกโต่งถือกต้อนเด้อพี่น้องเด้อปลาลงโต่งปลาถือกโต่งแต่ประมาณผู้ละกะซ้ำอย่างนี้เนี่ย นี่นี่ มีแต่ปลาขาว ปลาขาวแล้วก็ แต่ปลาขาวแม่จี้สิเลือกตัวใหญ่ออกเห็ดตัวน้อยออกต่างหากตัวใหญ่ละสิเห็ดสิแกะเห็ดแห้งพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยละสิเห็ดปลาแดกตัวนี้ สิเห็ดปลาแดกแม่นกินสิเลือกตัวใหญ่ออกแกะ แกะประมาณนี้สิครัว เลือกปลาเลยพี่น้อง ตัวมันสีใหญ่ๆนะคะก็เลือกออกแกะเห็ดแห้งแม่นกิน แล้วก็ตัวน้อยๆจุน้อยนี่เมื่อกี้ก็สิเห็ดปลาแดก เห็ดปลาร้าทำปลาร้าแม่นกินเด้อพี่น้องเด้อมันกินยามมันอึด มื้อวานนี่เอามาวานนี่เมื่อกี้บ่ได้ถ่ายเพราะว่ามันค่ำมื้อวานได้ซ้ำใหญ่ตัวนี้เด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ซ้ำเล็กอันนี้ซ้ำเล็กนี่ปันกันมาสี่พูดเด้อนี่ สี่คนได้ผู้ละซ้ำนี่ ปันกันเป็นสี่พูดเลยเด้อ อยู่ใส่ เลือกตัวใหญ่ๆออกก่อน ก็สิมาใส่ขี้ เห็ดอันนั้นทำเห็ดปลาร้า
จะได้อันสองจานเขาเลยนี่เด้อ เนาะ
ปลานี่ปลากบกับปลาขะแยง ปลาหนัง อันนี้ก็ปั้นกันผู้ละซ้ำนี่ ได้ผู้ละซ้ำนี่ ปลาหนัง อันนี้ก็ปลาเก็ด
ไม่ใช่กูมีดินแก้วขายให้ไอ้ผู้สี แป้หัวน้ำปูเลยแหละ มงเป็นห้อมห้วยอะไร ทางดินสอนไปฮะ
สิเลือกไปได้จากแนวเลือกเลยนะ
ดินแต้วขายให้ ดินประวัติอยู่แต่เบื้องพี่ติดเอาอินพี่ มุ่งเจ้าตัดไม้ฮะ
มีแต่ตัวน้อย
ทางนั้นไปเลยดินใจดินใจเลยดินเขาแจวนี้ แจวเลยซื้อน้ำตะลุยนี้
เลือกตัวใหญ่
มันสั่นทางเลย สมมติว่าดินที่เขาปลูก แล้วก็ ดินมัน จันโก้บ่ดิน อืมง่ายๆ เดี๋ยวขอทางเข้าไปนะเข้าไปประมาณ ที่นี่คือฮอดพวกเงินเขา
อันนี้แหละมาตะเวนนี่แหละสิพากัน ใส่ขี้ใส่ควายเอา แกะแห้งเห็ดปลาแดกน้ำ
เส้นเรื่องหน้าเนี่ยไปสบาย มันมีที่ นี่มาหาตก
ปลากระบกปลาสกางปลาขาว ปลากด น้อยแล้วก็
แล้วก็มีสบาย
เอานะ
ปลานี่เนี่ย
เห็ดแห้ง เห็ดแห้งกระแดดกระไข่แน่มืออื่น แกะเนี่ยละมืออื่นจะตากมือนี้บ่ทันแดดละครับ
น้อยก็ลา
มาเลือกปลาแกะแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
เดียวแล้วสามคน บอกตอนนี้เถอะ
ปลาสกาง
คนที่ สามคน
พ่อละสั่นแกะแห้ง อันนี้เห็ดปลาแดกมาใส่
ไปมันก็มีแต่ไปส่งเดียวเท่านั้นแหละไปหากินมันก็ไปหาอะไร
เตรียมผ้าเตรียมมีดมาไป
คลองคลองมันท่วมเนาะมันจะท่วม คือกันมาแล้วกัน
ฮะ อีในบักอะไรอยู่น้ำไผ่บัดนี้น้อยตัวนี้ คือว่าแม่มันไปเอาเครื่องมา พ่อเลยพี่นะ เห็ดปลาแดกมา
บ่คือเดี๋ยวครับมัน แม่เบิ่งทางแถวบ้านนั่นคนที่ตกแล้วว่ะ ใกล้สุดกันคนหนึ่งมาแล้วเนี่ย มาเราบ่เห็นคนตกคนเซ็ตเลย
อีมุกมันไปน้ำเอื้อยมันตี มันไปเอาเครื่องน้ำเอื้อยมันได้
ไปเช้านี้พักเลยตอนมื้อเนี่ยแต่มันเช้า ไปแล้วเขาไป
เขาไปเอาเครื่องอยู่อัน เครื่องเม็ดแม่ มันผากเครื่องมาผากพักผาก ผักสลัดผักสลี่มาให้มันอย่างนี้ไว้ในนั่นเครื่อง ดองผากมา อีมุกมันไปน้ำ นั่นเราอะ ไปน้ำเอื้อย ไปเอาเครื่อง
เจ้าของรถอ่าชุกชุกนะ
อันซิด แหนนผักพักมากตัวสละ
เจ้าของห้องหมอสิบ่เว้า
ผักพักผักมักสลี เอาผักแต่เมื่อวานเนี่ยมื่อนี้ก็ห่อละติส่งใบสลิปให้เรียบร้อย
เขาปกป้องเลย
เด็กน้อยจุดไหนจักอยู่น้ำไผ่บัดนี้เขาปากเมียนบ่
ขอให้อยู่พออยู่
เนี่ยบางทีแต่ยังเกิดยังพูด
เมื่อเรื่อง
ฮะบักอันนั้นมันนอนตื่นแล้วได้ฮะมันนอนแล้วมันตื่นฮะ
เกตเอาให้
เกตเอาอนาเผาร้านให้เนาะอนาถาแน่
เราถ่ายคลิปก่อน แล้วเหรอ แล้วเอิ้นบอกเลยเด้อ
สลาเลือกปลา พ่อละเมื่อย สิเอาอันนั้น ปลาจุนี่ก็สิใส่ขี้แกะแห้ง
หัวกับตาเนี่ย
ตัดขี้มันออกครับ เวลาเฮาซาวผัดปักมือมัน เด็กๆกับใบบุญกับลินอยู่ตารางกับน้องเอื้อยเพิ่น น้องนิด อยู่ตาราง โชคก็นอนอันอยู่น้ำอัน ลูกป้า ป้าเอาหัวมันออกก่อนเนาะ เอาหัวมันออกนะ หัวมันเห็ดปลาแดก พอสิเอาตัวนั้นเห็ดปลาแดกอยู่แล้ว แกะเอาไปนี่เอา แกะถากแห้งแล้ว พี่น้องแกะไปนี่เอา สิเอาหัวมันออก
มันมือเขาเขาได้
อยากมืดแน่เนาะ
ตัวตัวล่างตัวล่าง มันเป็นโค้งขึ้นมา โค้งเบื้องหลัง โค้ง ประเทศป้าขึ้นมาเป็นกายโค้งขึ้นมานี่ ที่เด็ก เออ เราพยายามจะ ป่า ป่าปลาโคตร นี่เป็นล้นทั้งนี้เบิด เมื่อเอามาเฮือนเจ้าไปเฮ็ดเลี้ยงไปเฮ็ดทางลงเขาเรียกไปทอด
ใช่ไปซื้อกระแลมมา มาคืน ว่าจะกินกระแลมซื้อขนม โอ้บางตัว
มีดบ่ได้เข้าเลยมีด เอามามีดมาแกะใหม่
นี่พ่อมึงรู้ป่ะ
เอาหมกบ่อยู่เอาหมกไปเอาเครื่องกำเอื้อย อยู่บริษัท
ตัดปุ๊บ นั่งเทียนเป็นนู้นนะ
เดี๋ยวเนาะทอดเลยนะ โอ้ย
ประมาณนี้เด้อพี่น้อง พอ มันสิยาวเกินไปอ่ะคลิปนี้มาฮอในลาไปก่อนฝากติดตามคลิปหน้าขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้า ลาไปก่อน
ค่ายเครื่องของค่าย